ในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของความมั่นใจกันครับ เวลาที่เรารู้สึกมีความมั่นใจมากๆเนี่ย เราก็จะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำนั้นสามารถเป็นไปได้ถูกต้องไหมครับ แต่กลับกันถ้าเกิดเรารู้สึกไม่มั่นใจเลย เราก็จะเริ่มสงสัยกับทุกการกระทำของเราแล้วว่าเนี่ยเรามาถูกทางหรือเปล่า เราทำสิ่งที่ถูกต้องไหม เรามีทักษะมากพอหรือเปล่า ที่จะทำตามความฝันที่เรามี ซึ่งการที่เราจะสามารถแก้ความรู้สึกของการไม่มั่นใจได้นะครับ เราต้องกลับมาดูว่าต้นตอของปัญหานั้นเนี่ยเกิดมาจากอะไร และใน podcast episode นี้นะครับ เราจะมาทำความเข้าใจต้นตอของปัญหาที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจกันครับ
You are listening to the Library Podcast on The Article.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Library Podcast ในช่วง The Article กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใน podcast episode นี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของความมั่นใจกันครับ โดยผมได้นำบทความนี้มาจากทางคุณ Nick Wignall ใน medium.com กับหัวข้อที่ว่า Three Root Causes of Low Self-Confidence 3 สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเอง มาแชร์ให้ทุกคนได้ฟังกันนะครับ ข้อที่ 1 Worrying about things you can't control กังวลเกี่ยวกับสิ่งที่คุณควบคุมไม่ได้ หลายๆคนนะครับ มักจะชอบกังวลเกี่ยวกับเหตุการณ์ หรือว่าสถานการณ์ที่เราเนี่ยไม่สามารถควบคุมได้ อาจจะเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในอนาคตที่ยังมาไม่ถึง แต่เราก็กังวลไปซะก่อนแล้วว่า ถ้าเกิดสิ่งนั้นเกิดขึ้น สิ่งนี้เกิดขึ้น แล้วเราต้องทำยังไงดี แต่ประเด็นนะครับก็คือเหตุการณ์นั้นมันยังไม่ได้เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงไม่สมเหตุสมผลเลยที่เราควรจะกังวลสิ่งนั้นไว้ก่อน เพราะว่ามันมีแต่จะทำให้เรารู้สึกเครียดกว่าเดิม และเรื่องของปัจจัยความรู้สึกเครียดนะครับ มันยังส่งผลต่อความมั่นใจของเราด้วย เพราะถ้าเกิดเรายิ่งเครียดเนี่ย แน่นอนว่าเราจะไม่สามารถมีความรู้สึกมั่นใจในตัวเองได้เลย เพราะมันจะเกิดข้อสงสัยในตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันดีจริงๆหรือเปล่า เพราะณตอนนั้นในความรู้สึกของเราเนี่ยเรามองว่าเราไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยซึ่งมันคือความจริงครับที่คุณไม่สามารถควบคุมอะไรได้เลยที่มันเป็นสถานการณ์ภายนอก แต่เรื่องของภายในเรื่องของตัวคุณเอง อะไรที่คุณสามารถควบคุมได้ อย่างเช่นอารมณ์ของคุณ แล้วก็วิธีการที่คุณตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆ สิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่คุณสามารถควบคุมได้ครับ เพราะว่ามันคือตัวของคุณเอง เพราะฉะนั้นหลังจากนี้นะครับ ถ้าเกิดเราอยากจะลดเรื่องของความรู้สึกกังวลของเราลงเนี่ยเราควรจะย้ายจุดโฟกัสของเราจากสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ ไปเป็นสิ่งที่เราสามารถควบคุมได้แทนครับ ข้อที่ 2 Dwelling on past mistakes จมอยู่กับความผิดพลาดในอดีต หลายๆคนที่มีความมั่นใจในตัวเองต่ำนะครับ เขามักจะเป็นกลุ่มคนที่ชอบนึกถึงเรื่องอดีตครับ มักจะนึกถึงเรื่องผิดพลาดในอดีตที่พวกเขาเนี่ยได้ทำพลาดไป แล้วก็มักจะเอาเรื่องราวเหล่านั้นมาเรียกว่าทับถมตัวเองแล้วกัน ทำให้ตัวเองเนี่ยคิดอยู่ตลอดว่าเนี่ยเรามันผิดพลาด เรามันไม่เก่ง เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย เราเกิดมาเป็นแบบนี้ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ซึ่งความคิดแบบนี้นะครับ ส่งผลอย่างมากเลยต่อความคิดแล้วก็การกระทำหรือแม้แต่บุคลิกทุกอย่างเลยครับ ต่อจิตใจของเรา มันส่งผลต่อความมั่นใจโดยรวมของเราทั้งหมดเลย เพราะอย่างที่ได้บอกไปใน episode ก่อนหน้านี้นะครับ ว่าเรื่องของความคิดหรือว่าความเชื่อของเราเนี่ยมันมีผลกระทบต่อตัวเราเป็นอย่างมากเลย ถ้าเราเชื่อว่าเราเป็นยังไง เราคิดว่าเราเป็นคนแบบไหน สุดท้ายแล้วความคิดของเรามันจะส่งสะท้อนออกมาเป็นการกระทำของเรา ซึ่งมันก็จะกลายเป็นความจริงในที่สุดครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่เราจะสามารถแก้ไขตรงนี้ได้ คือเราจะต้องเปลี่ยนเรื่องของมุมมองความคิดของเราก่อนครับ แทนที่เราจะมองว่าเนี่ยเราทำผิดพลาดในอดีตและจมอยู่กับมัน เราควรจะเปลี่ยนมุมมองเป็นมุมมองที่ว่า เราจะสามารถเรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์เหล่านั้นได้บ้าง อาจจะเป็นการลองตั้งคำถามกับทุกสถานการณ์ที่คุณผ่านเข้ามาในชีวิตก็ได้ ทุกสถานการณ์ที่ทำให้คุณนั้นเนี่ยรู้สึกแย่ ตั้งคำถามที่ว่าอะไรคือสิ่งที่คุณสามารถทำแตกต่างได้รอบหน้า เพื่อที่จะให้สถานการณ์นั้นเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไป หรืออีกคำถามหนึ่งก็คือ อะไรคือบทเรียนที่คุณสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดนี้ได้ มันเป็นเรื่องที่ปกติมากเลยครับ ที่เราทุกคนเนี่ยจะล้มเหลวในสักด้านใดด้านหนึ่ง หรือสักอย่างหนึ่งในชีวิต และมันอยู่ที่มุมมองของเราครับ ว่าเราเนี่ยจะมองว่าความล้มเหลวนั้นมันเป็นตราบาปในชีวิตเรา มันเป็นสิ่งที่มันไม่ดีในชีวิตเรา หรือเราจะมองว่ามันเป็นบันไดที่จะทำให้เราเนี่ยได้เติบโตขึ้น มีประโยคนึงนะครับที่ทางผมชอบมากเลยก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วนั้นดีเสมอ เพราะทุกๆสถานการณ์ที่เราพบเจอนะครับ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นมันจะออกมาดีหรือแย่เนี่ย สุดท้ายแล้วทุกสถานการณ์เลยที่เราพบเจอ มักจะมอบบทเรียนบางอย่างให้กับเรา บทเรียนที่จะสามารถทำให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นได้ และถึงแม้ว่าสถานการณ์นั้นมันจะหนักแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่สุดท้ายอะไรที่มันฆ่าเราไม่ตาย มันจะทำให้เราเติบโตขึ้นครับ ข้อที่ 3 Ignoring your wants and needs ละเว้นความต้องการของคุณ ทุกคนอาจจะเคยรู้สึกแบบนี้มาก่อนไหมครับ รู้สึกว่าบางครั้งเนี่ยความต้องการของคุณเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้สำคัญมากขนาดนั้น เมื่อคุณอยู่ในกลุ่มเพื่อนหรือว่ากลุ่มสังคมบางอย่างที่คุณคิดว่าถ้าคุณพูดออกไปเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เห็นด้วยแน่นอน คุณเลยเลือกที่จะไม่พูดสิ่งที่คุณต้องการไปดีกว่า เพราะคุณมองว่ามันไม่ได้สำคัญเท่ากับความคิดเห็นของคนอื่น แต่ความจริงแล้วนั้นนะครับทางคุณนิกแชร์ว่ามันไม่จริงเลยครับสิ่งที่สำคัญนะครับคือการที่เราเนี่ยให้ความสำคัญกับความต้องการของเราครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรารู้สึกเคยชินกับการไม่สนใจความต้องการของเราเนี่ย มันจะเป็นการสอนสมองของเราไปในตัวนะครับเหมือนสอนจิตใต้สำนึกเราว่าความต้องการของเราเนี่ยมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญเลยซึ่งสิ่งนี้นะครับมันสามารถส่งผลต่อเรื่องของความมั่นใจได้ด้วยเพราะถ้าเกิดเรามีความคิดว่าความคิดเห็นของเรามันไม่สำคัญสิ่งที่เราต้องการมันไม่สำคัญเนี่ยเราก็จะไม่มีความมั่นใจในการกล้าขอกล้าออกไปเผชิญหน้ากล้าออกตามหาสิ่งที่เราต้องการครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำนะครับคือการให้ค่ากับความต้องการที่เรามีครับผมอาจจะยกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นภาพมากขึ้นลองนึกถึงสถานการณ์ที่คุณอยู่ในห้องประชุมดูครับคุณมี meeting กับเพื่อนร่วมทีมกับหัวหน้าคุณแล้วเขากำลังคุยเรื่อง topic หนึ่งอยู่ซึ่งเขากำลังหาไอเดียใหม่ๆแล้วคุณนะครับนึกถึงไอเดียหนึ่งได้เลยแล้วคุณรู้สึกว่ามันเจ๋งมาก แต่คุณนะครับกลับกลัวที่จะพูดไอเดียนั้นออกไปเพราะคุณกลัวว่าคนอื่นจะมองว่าเฮ้ยไอเดียนั้นมันก็พื้นๆไอเดียนั้นก็ไม่ได้มีความพิเศษอะไรเลย คุณกลัวความคิดเห็นของเพื่อนร่วมทีมครับคุณเลยเลือกที่จะไม่พูดออกไปเพราะคุณอาจจะคิดว่า ถึงคุณพูดออกไปคนอื่นก็คงจะไม่สนใจอยู่แล้วซึ่งความเป็นจริงมันไม่ควรเป็นแบบนั้นครับมันเป็นเรื่องที่สมควรมากๆเลยที่คุณควรจะแชร์ความคิดเห็นของคุณออกไปให้กับเพื่อนร่วมทีมได้ฟังกันและแน่นอนครับถ้าเกิดมันเป็นครั้งแรกเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่แล้วในการแชร์ความคิดเห็นของเราออกไปแต่ข้อดีเลยก็คือคุณสามารถฝึกฝนได้ครับคุณสามารถฝึกฝนที่จะให้ความสำคัญกับความคิดหรือว่าความต้องการของคุณได้รอบหน้าถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าคุณอยากจะเสนอไอเดียอะไรเนี่ยเสนอไปเลยครับแน่นอนว่ามันอาจจะยากในช่วงแรกๆแต่ถ้าเกิดคุณหมั่นฝึกฝนหมั่นฝึกแชร์ไอเดียตลอดเวลาอาจจะไม่ต้องแชร์ในห้องทำงานก่อนก็ได้ครับสมมติว่าคุณไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วเขากำลังหาร้านอาหารกันอยู่คุณเสนอไปเลยครับอย่าตอบว่าอะไรก็ได้อะไรก็ได้เสนอไปเลยครับว่าคุณต้องการทานอาหารที่ไหนและแบบนี้นะครับมันก็เหมือนเป็นการฝึกที่จะเชื่อในความคิดเชื่อในความต้องการของคุณมากขึ้นและหลังจากนั้นมันจะมีผลต่อความมั่นใจของคุณในการออกความคิดเห็นหรือพูดในสิ่งที่คุณต้องการมากขึ้นครับและนั่นนะครับคือบทเรียนจากบทความ3สาเหตุที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองที่ทางทีมงาน The Library และตัวผมได้สรุปมาให้ผมมองว่าทั้ง3ต้นตอนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราทุกคนเนี่ยสามารถเริ่มฝึกที่จะแก้ไขได้ตั้งแต่วันนี้เลยอาจจะเริ่มจากข้อแรกก่อนก็ได้ครับซึ่งก็คือการโฟกัสกับสิ่งที่เราเนี่ยสามารถควบคุมได้ อะไรที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์เหตุการณ์หรืออนาคตให้ปล่อยวางไปเลยครับเพราะว่าถ้าเกิดเรากังวลเกี่ยวกับมันเนี่ยเราก็จะมีแต่เครียดซะเปล่าแล้วก็เป็นการเครียดที่ไม่ได้ส่งผลประโยชน์อะไรให้กับตัวคุณด้วยเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพบว่าตัวเองเนี่ยชอบกังวลเกี่ยวกับเรื่องอนาคตหรือว่าเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถควบคุมได้ก็ให้เริ่มฝึกที่จะปล่อยวางเลยครับ สุดท้ายแล้วไม่ว่าอะไรจะเกิด มันก็จะต้องเกิดครับ และหลังจากนั้นมันจะอยู่ที่เราแล้วว่าเราจะสามารถจัดการกับสิ่งเหล่านั้นยังไงได้บ้าง สุดท้ายแล้วนะครับ เราจะสามารถพัฒนาความมั่นใจของเราได้ ผ่านการฝึกฝนอย่างสม่ำเสมอครับ หวังว่า podcast episode นี้จะช่วยให้ทุกคนมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสมควรแล้ว และถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้เนื้อหาดีๆแบบนี้เพิ่มเติม ก็สามารถหาซื้อหนังสือได้จาก The Library Shop นะครับ ทุกหนังสือที่เรามีนั้นถูกคัดเลือกมาเป็นอย่างดี และหวังว่าทุกคนจะได้อ่านสักครั้งในชีวิต หรือถ้าเกิดใครอยากเรียนรู้ผ่านการฟัง ก็สามารถใช้แอป Storytel ในราคา 99 บาท เป็นระยะเวลา 2 เดือน โดยสามารถกดได้จากลิงก์ใต้ description เลยนะครับ ขอบคุณมาก ๆ เลยนะครับ ที่เข้ามาฟัง podcast episode นี้จนจบสำหรับวันนี้ทางทีมงาน The Library และตัวผมเองขอลาไปก่อน และขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีนะครับ สวัสดีครับ